สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ส้มจะชวนน้องๆมาทำทาร์ตบลูเบอร์รี่ชีสเค้กแบบอบกันนะคะ พร้อมแล้วเรามาดูส่วนผสมและลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นถ้วยทาร์ตสำเร็จรูปสำหรับทำฐานของชีสเค้กนะคะ พี่ส้มซื้อจาก Lazada หรือว่า Shopee ก็มีขายนะคะ หรือใครจะทำตัวฐานเองก็ได้นะคะ พี่ส้มแปะวิธีทำไว้ข้างใต้คลิปแล้วค่ะ สามารถดูได้เลยนะคะ ไข่ไก่วันนี้พี่ส้มใช้เป็นเบอร์สองนะคะ หรือใครจะใช้เป็นเบอร์หนึ่งก็ได้ค่ะ น้ำตาลทราย กลิ่นวานิลา ครีมชีส แล้วก็โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ อันดับแรกเราไปเตรียม warm เตาไว้ก่อนค่ะ ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ไฟบนไฟล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ เตรียมโถตีค่ะ นำครีมชีส น้ำตาลทราย แล้วก็กลิ่นวานิลาใส่โถไว้ด้วยนะคะ จากนั้นค่ะ นำไข่ไก่และโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ใส่ในถ้วยเตรียมไว้เลยค่ะ ตีครีมชีสนะคะ วันนี้พี่ส้มใช้เป็นหัวตีใบไม้นะคะ หรือหัวตีใบพายค่ะ พี่ส้มจะตีประมาณ หก นาทีนะคะ ความเร็วปานกลาง โดยปาดอ่างทุกๆ สอง นาทีค่ะ ครบเวลา หก นาที ส่วนผสมจะเนียนดีแล้วนะคะ ให้เราเติมไข่ไก่และก็โยเกิร์ตลงไปเลยค่ะ ตีต่อความเร็วปานกลางนะคะ จนส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ พี่ส้มจะใช้เวลาตีประมาณ สอง นาทีนะคะ จากนั้นเราตักหยอดใส่ถ้วยทาร์ตที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ หากใครไม่ได้ใช้ถ้วยทาร์ตใช้เป็นฐานพายก็เทใส่ในฐานพายได้เลยนะคะ เพิ่มรสชาติโดยใส่บลูเบอรี่แช่แข็ง หรือว่าใครจะใช้เป็นบลูเบอรี่สดก็ได้นะคะ โรยลงไปในเนื้อชีสเค้กเลยค่ะ เตรียมนำไปเข้าอบกันนะคะ อบไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ไฟบนไฟล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ อบประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ครบเวลาแล้วนำขนมออกจากเตาได้เลยค่ะ เราจะพักขนมจนกว่าขนมจะเย็นสนิทนะคะ ขนมเย็นดีแล้วนะคะ พี่ส้มจะตกแต่งหน้าเขาด้วยซอสบลูเบอรี่ที่กวนเอาไว้ค่ะ สำหรับวิธีทำซอสบลูเบอรี่พี่ส้มจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้นี้นะคะ เพื่อตกแต่งเพิ่มความอร่อยมากขึ้นนะคะ จากนั้นก็จับเรียงใส่กล่องตามใจชอบได้เลยค่ะ สำหรับราคาขายนะคะ อันนี้พี่ส้มขายกล่องเนื้อค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ ลองไปทำดูสูตรนี้ไม่ยากนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้ค่ะ ขนมเก็บนอกตู้เย็นค่ะ ไม่ควรจะเกินหนึ่งวันนะคะ เก็บในตู้เย็นเก็บได้ประมาณ ห้า วัน ขนมยังอร่อยเหมือนเดิมค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน รบกวนฝากกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับรับชมในเมนูถัดไปพี่ส้มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ